สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Sasi earth channel ค่ะวันนี้นะคะก็อยู่ใน Roblox เนาะซึ่งตอนนี้นะคะก็อยู่กับพี่เอิร์ธเนาะวันนี้เราก็จะมาขายไอติมกันต่อนะคะ ซึ่งตอนนี้พี่ได้ไปหาเงินมาจนได้ตังประมาณนี้แล้วค่ะทุกคนเห็นไหมเงินด้านบนเนี่ยเราจะมาซื้อรถขายไอติมจากคุณลุงเนี่ยนะคะ ไม่ใช่รถสิเราต้องไปเลเวลถัดไป อันนี้2,000อันนี้11,000เราได้11,000นะคะทุกคนเคลมเลย Equip ลองออกดูซิว่ารถจะอลังขนาดไหน ว้าว ทุกคนรถอลังมาก แต่หน้าพี่ต้องเงยขนาดนั้นด้วยเหรอ ซื้อไอติมกันดีกว่าทุกคน อุ้ยทุกคนดูดิ เราไปโซนใหม่ได้แล้ว เอาจากถูกๆก่อนนะทุกคน เพราะตังค์ไม่มีนะคะ แล้วก็เอาอันนี้ไปขายกลางทางด้วย อันนี้ด้วยอันหนึ่ง พอแล้ว ปืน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 ตามเส้นทางไปนะทุกคน ไม่อยากออกนอกเส้นทางเดี๋ยวรถมันจะวิ่งไม่สะดวก รืนเดี๋ยวเราจะไปขายกลางทางนะคะ แล้วก็เอาไอติมแบบเป็นแท่งๆอย่างเงี้ย เราจะไปขายด้วยค่ะ ดูดีกว่าจะได้ราคาดีไหม รืนมาแล้ว กิ้งกิ้งกินไหมคะไอติมค่ะ รสกล้วยแล้วก็ orange ทุกคนหลังจากเมื่อกี้ซื้อรถมานะคะ ก็ได้ทำการไปสำรวจพื้นที่แล้วก็จะมาเติมสต็อกค่ะ ซึ่งพี่ก็ได้เพิ่งทราบนะคะ ว่าคุณลูกค้าเขาจะมาหาเราเองนะคะ อย่างเงี้ย เราก็ต้องขายให้เขาตรงนี้เลยนะคะ คือเขาจะมาหาเราเองไงพี่ก็เพิ่งรู้นะเนี่ย จึ๊บไอติมในสต็อกเหลือ1นะคะคุณลูกค้าอันนี้ค่ะ คือเราก็ได้เงินมาแต่พี่ก็ไม่รู้ต้องทำไงต่อนะคะ เพราะว่าเราซื้อรถต่อไปแล้วเขาจะมาหาเราไหมอะหรือเราไปหาที่ไหน ซึ่งพี่ก็เลยคิดนะคะว่า เอ๊ะ ตรงนี้มันมีไว้ทำอะไร ก็เลยกดเข้าไป อ๋อ มันมีสัตว์เลี้ยงด้วย ก็เลยคิดว่าต้องซื้อมาใช้แน่ๆเลยค่ะ ซึ่งพี่คิดว่าพี่จะฟาร์มเงินอีกสักแป๊บนึงให้มันถึงสูงๆเลยทุกคนก็จะได้ง่ายๆนะคะ คุณลูกค้าตรงนี้ รับไอศกรีมกันสักคนไหมคะ สักโคนไหมคะ สักโคนอร่อยนะคะ เย็นๆสดชื่นค่ะ เย็นๆสดชื่น โอเคค่ะคุณลูกค้า ตอนนี้เงินพอซื้อแล้ว รีบไปซื้อตรงนี้ดีกว่า นี่ไงทุกคนช็อกโกแลตของพี่ ลองมาทดลองกันดีกว่าว่าเราซื้ออันนี้มานะคะ แล้วเอาไปขายคนหนึ่งปกติมันได้แค่ 1.5K ใช่ปะ เฮ้ย 1.9 เอ๊ะหรือมันขาย 1.9 อยู่แล้วหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดคือ 1.5 นะทุกคน แล้วเราจะไปซื้อโคนยังเราจะซื้อไอ้นั่นยังไงอะ พี่สงสัยอะค่ะ แล้วถ้าเราซื้อรถใหม่มาแล้วเราจะเอาไปขายตรงไหนนะ ลองซื้อไปขายดูไหม สตรอเบอรี่อันนึงอะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้ามีใครต้องการโคนสตรอเบอรี่ไหมคะ หรือเราต้องวิ่งไปหาทั่วๆก่อน หรือพี่สตรอเบอรี่คนนี้เขารับไหม อ๋อเขารับ เฉยเลย งง เดี๋ยวลองไปซื้อมาขายอีกรอบนะทุกคน เหมือนเขาจะเปลี่ยนให้หมดเลยหรือเปล่า อ่ะ พี่ซื้อสตรอเบอรี่แท่งละ 1.9 ช็อกโกแลตแท่งละ 3 1.9 กับ 3 นะคะ 1.9 กับ 3K นะ มาดูกันดีกว่าว่าเขาจะให้ราคาเท่าไหร่นะคะ 1.9 นะคะ เป็น 28 ถือว่าได้นะคะ แล้วพี่ช็อกโกแลตล่ะ อุ๊ย อย่าชนกันสิ ช็อกโกแลต รับหรือเปล่า ช็อกโกแลตจ๋า ซื้อไหมคะ ช็อกโกแลตค่ะ ช็อกโกแลต แท่งละ 3 นะคะ อุ๊ย 4.5 แสดงว่าใช่นะทุกคน คือเขารีมูฟออกไปหมดเลยเว้ย รีมูฟอันเก่าทิ้งซะ แล้วก็ ให้ทุกคนมาซื้อในราคาที่แพงขึ้นนะคะ เป็นไอศครีมโคนนะ ทุกคนถามว่าพี่อยากกินไอติมที่ตัวเองซื้อมาขายไหม อยากค่ะ เรามีอะไรนะที่ยังไม่ได้ลองซื้อ เชอร์รี่โคน เชอร์รี่ ลองเชอร์รี่มาทุกคน เชอร์รี่จะได้ราคาเท่าไหร่นะ เชอร์รี่ต้องไปไกลหน่อยหรือเปล่า เชอร์รี่ เชอร์รี่อยู่ในเมืองหรือเชอร์รี่อยู่ตรงนี้ เชอร์รี่อยู่ในเมือง ใช่ทุกคนเชอร์รี่อยู่ในเมืองนะคะ คนชอบเชอร์รี่ มีใครรักเชอร์รี่ไหมคะ รับไอติมเชอร์รี่อร่อยอร่อยไหมคะ ราคาแพงใช้ได้เลยนะทุกคน แท่งเดียวนั่นน่ะ เดี๋ยวเรากลับไปเอาเติมไอติมดีกว่าเนาะ ไอติมที่เราจะซื้อไปขาย เป็นอันนี้ แล้วก็เป็นเลมอน ช็อกโกแลต แค่นี้แหละทุกคน ช็อกโกแลตกับเลมอนด้านหน้านะคะ ส่วนเชอร์รี่ในเมืองนะคะ ในตัวเมืองนี่น่าจะมีคนชอบกินเชอร์รี่เยอะ เพราะฉะนั้นรีบไปดีกว่าค่ะ เดี๋ยวโดนตัดหน้าเนาะ ไอติมแถวนี้ก็ไม่ได้มีแค่พี่เจ้าเดียว มีอีกหลายเจ้าเลย เพราะฉะนั้นการรีบก็เป็นสิ่งดีนะคะ เพื่อให้ลูกค้าได้รับสิ่งที่ไม่ละลาย ก็คือไอติมที่ไม่ละลายนะคะ ไอติมของพี่เนี่ยใช้ในรถที่เปิดประทุนนะ เพราะฉะนั้นต้องรีบหน่อย นี่ตรงนี้เชอร์รี่เยอะมากเลยอ่ะ เดี๋ยวกลับไปเติมของก่อน มาแล้ว คุณลุงคะขอซื้อหน่อยค่ะ หนูเอาอะไรล่ะ เอา3แท่งค่ะ เอ้ย 3โคนค่ะ หนูจะรีบเอาไปขายค่ะ เชอร์รี่ได้ราคาดีค่ะ แท่งละ 13K เลย แพงมาก ใครจะกล้ากินเนี่ย แต่ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นต้นทุนของเรา ที่จะได้ซื้อไอติมนี้มาขาย และได้กำไร 3 คนตรงนั้นนะคะ คุณลูกค้าคะ รับไอติมเชอร์รี่สักโคนไหมคะ อร่อยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็นี่นะคะ แท่งสุดท้ายของผู้โชคดีค่ะ เติมไอติม ตอนนี้ 41 แล้วทุกคนอย่างรวดเร็วนะคะ แอปเปิล แอปเปิล เอาอย่างนี้ดีกว่า เอา orange cone เลยละกัน อยากรู้เหมือนกันว่า orange cone จะอยู่ตรงไหน น่าจะอยู่ในสนามเด็กเล่นนะคะ เพราะรอบที่แล้วเนาะ ไอติมรสส้มธรรมดานะคะ เป็นแบบเป็นแท่งเนาะ ก็อยู่ที่นู่นนะคะ ส่วนตรงนี้น่าจะอยู่ที่นู่นเหมือนเดิมเนาะ แค่ว่าคุณลูกค้าจะยอมจ่ายแพงขึ้นเพื่อโคนกับเนื้อไอศครีมที่เนียนนุ่มของพวกเรานะคะ เนื้อไอศครีมเนาะ ก็ปกติไอติมแท่งมันจะแข็งแล้วกัดกรึบใช่ไหมทุกคน ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นแบบเนื้อไอศครีมเนียนนุ่ม อุ้ยทุกคน 60 กว่า เค แพงมาก ซื้อโคนนี้ไปขายอีกทุกคน แล้วก็ซื้อโคนเขียวไปด้วย เผื่อคุณลูกค้าจะเอา ไปดีกว่าทุกคน ไปเอากำไรดีกว่า ถึงเวลารีบไปขายไอติม คุณลูกค้าคะกำลังไปนะคะ อยากได้รสอะไรเชิญบอกได้เลยค่ะ รสที่แพงที่สุดของเราและเนื้อเนียนนุ่มและหอมส้มมากที่สุด ก็คือรสส้มยูสุค่ะ ส้มยูสุอร่อยนะคะ รับไหมคะคุณลูกค้า ส้มยูสุกับแอปเปิลเขียวค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะคุณลูกค้า มาถึงเวลา ทุกคน พี่ขอฟาร์มเงินอย่างนี้ ขอซื้อของไปขายแป๊บนึงแล้วกัน น่าจะใช้เวลานานนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขอเอาไอติมไปขายให้คุณลูกค้าก่อนนะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะทุกคน ไป ทุกคนคะ ตอนนี้น้องก็ได้ไปฟาร์มเงินมาเรียบร้อยแล้ว ดูนี่สิ ขายไอติมจนรวยเลยนะคะ มาซื้อรถต่อไปกันดีกว่า ก็คือ นี่ค่ะ รถขี่ขายไอติมนะคะ ก็คิดว่าจะเอาไปขายนะคะ เคลมค่ะ เรียบร้อย เรามาดูกันดีกว่า นี่รถของพี่ เดี๋ยวนั่งไง นี่ นี่ นี่วิ่งเร็วได้ด้วยนะทุกคน เป็นรถที่ต้องวิ่งตามถนนนะทุกคน น่ารำคาญนิดๆนะคะ ก็น่าจะช่วยได้ อู้ มีไอติม watermelon ด้วย watermelon ต้องไปขายแถวไหนอะ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวลองขับไปขายดู แล้วก็ bubble gum แล้วก็ orange ที่เรารู้จักกันดีนะคะว่า orange อยู่ที่ไหนเนาะ แล้วก็ เอาไอติมแท่งถูกๆไป ขายด้วยดีไหมนะ เอาไปขายสักแท่งละกัน เดี๋ยวขอตัว วิ่งไปอยู่ตรงถนนก่อนเนาะ เจ้าไอติม มา สปอน ขึ้นมาทำไม ไม่เสีย Robux ง่ายๆหรอก วีน วีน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  เราจะไปตามถนนเลยนะคะ เพื่อความปลอดภัย ขอบคุณค่ะคุณลูกค้า โอ้ my god อาจจะมีการตะแคงข้างเล็กน้อย อาจจะมีการตะแคงข้างเล็กน้อยนะคะ โอ้รถขับยาก ขับยากจริง ปีนมาแล้วค่ะ มีใครจะซื้อไหมคะ watermelon รสส้มยูสุ ขายให้ลูกค้ายากเหลือเกิน ต้องบังคับรถไป รสส้มเหลืออีกสองคนนะคะ มีใครรับไหมคะ ส้มสองคน ส้มคนที่หนึ่ง ส้มคนสุดท้ายค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เราวิ่งไปกันเถอะทุกคน แถวไหนจะมี อ๋อ นั่นไง เจอแล้ว สปอนรถมานะทุกคน แล้วก็ ขับไปทางนู้นเลยค่ะ คนที่จะรับซื้อ คุณลูกค้าคะ คุณชอบ Blue Hawaii ใช่ไหมคะ หรือ bubble gum คะ bubble gum ค่ะ bubble gum นี่อร่อยไหมคะ คุณลูกค้า สัมผัสมันเป็นยังไงคะ มันเนียนนุ่มใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ มันเนียนนุ่ม แล้วก็ละมุนในปาก เพราะฉะนั้น แท่งละเท่าไหร่คะ <gasps> แม่เจ้าแท่งเดียว ทุกคนแท่งเดียว แพงเลย คนพี่ว่าพี่หา ที่ขาย watermelon ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราตั้งที่เหลือเนี่ยมาซื้ออันนี้ดีกว่า เอ๊ะ แต่ว่ามันไม่มีอะไรที่เราซื้อได้แล้วอะ ต้องทำงานต่อนะคะ ซื้อไอติมที่เรารู้ที่ขายดีกว่า อย่าง bubble gum เนี่ยเรารู้ แล้วก็รีบไปดีกว่า สปอร์แล้วก็รีบ โอ้ อย่าชน จึ๊บ จากนั้นถอยหลัง เพื่อน รถนายเวอร์วางอลังการมากเวอร์ เพราะฉะนั้น โอ้ ไปหา bubble gum กันดีกว่า bubble gum อยู่ตรงนู้นไกลนิดนึงแต่ก็ต้องไปนะ bubble gum คุณ bubble gum คุณรู้จักกับ watermelon ไหมคะ เพราะว่าเราจะได้ไปหา ถูก ไม่รู้จักที่ขาย watermelon ไม่รู้จะขายที่ไหน แย่จัดๆ เหลืออีกหนึ่งแท่งนะคะ bubble gum เนี่ย ตรงนู้นปูนตรงนู้นเลย เรียบร้อย ว่าแต่ watermelon ขายที่ไหน ช่างเถอะ ดูดีกว่าสัตว์เลี้ยงเราซื้ออะไรได้บ้าง ได้แค่อันเนี้ย มีมาอีกตัวแล้ว จะช่วยคูณเงินให้ ตอนนี้ขายได้มากสุดก็แค่ bubble gum เอ๊ะ แต่ตังน้อยอ่ะ ต้องขายอันนี้ไปก่อน เชอรี่ ตังน้อยนะทุกคน ถามว่าทำไมน้อย ซื้อสัตว์เลี้ยงหมด เชอรี่ มัวแต่ไปซื้อเชอรี่หมดอะดิ เอ้ยไม่ใช่ มัวแต่ไปซื้อสัตว์เลี้ยงหมด ก็เลยมีตังค์แค่นี้ <laughs> ไปเราขับไปขายกันดีกว่า ว้าย ขับไปขายทั้งแบบนี้เลยนะทุกคน งั้นโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะ พี่เอิร์ธก็ไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พี่ก็ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย